กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนจ้าพ่อกับเจสีตอนสิเที่ยงพี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อน ฮัตตะฟื้นพี่น้องเอ้ย โพดโพ คืนเดียวก็สมคืนเดียวพี่น้องเอ้ยกะวากลงอีกแล้ว น้ำหนักลดไปจักกิโลนี่นะ เมื่อยน้ำเจ้าของเด้ เพิ่งฟื้นจ้า จนสิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> ตาย ได้อะไรกะได้ปิ้งไก่ ซื้อปิ้งไก่มาหนึ่งขา ขาเดียว20 บาท กินกับมะม่วงสุก โอ้ยเหนื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย งานวันเกิดพอลล่า อย่างเมามัน <laughs> สลบสไลด์ตามๆกันพี่น้องเอ้ย เจซีอุตส่าห์เตรียมตัว ซ้อมมาดีว่าสัน บัดสุดท้ายก็ตาย กระเพาะขึ้นอีกโอ้ยอุตส่าห์ว่าซื้ออันยาดีกระเพาะไป เตรียมพร้อมว่า ญาติกระเพาะขึ้น ก็ยังขึ้นคือเก่า สุเจเจก็ไม่รู้ว่าตื่นหรือยัง แต่หญิงเจี๊ยบนี่คือสิตื่นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านางนอนตั้งแต่ จักโมงโอ้โห เพิ่นหมดม่วนแล้วหญิงเจี๊ยบ <laughs> เพิ่นนอนผู้เดียวเมื่อคืนนี้ ว้าย แต่ก็ช่วงค่ำๆพี่น้องเอ้ย สิไปเล่นนำอ้ายเพิ่น FC เพิ่นมาแต่ไทยพี่น้อง เตรียมมาลาไปรับแล้วมื้อเช้า เจมาลาน่ะบ่ได้นอนเลย เลิกจากอันวันเกิดพระราชแล้วก็ขึ้นสวรรค์ ทางพี่เลย ขึ้นไปรับอ้ายเพิ่นแต่ว่าลงมาแล้วล่ะ เห็นเพิ่นนั่นแชทหาอยู่ แต่ก็ช่วงค่ำๆพุ่นแหละจังสิไป เล่นนำเพิ่นนะพี่น้อง พี่บอย รู้สึกว่าจะเป็นพี่บอยชื่อพี่บอยนี่แหละ ยังไม่เคยเห็นหน้านะ ตื่นเต้นนะพี่น้อง <laughs> แบบเวลาสิไปเจอ FC เนี่ยแบบ ตื่นเต้นนะ ป้าเพิ่นขามมาหาฮอดบ้านเลยอ่ะ กินข้าวพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อยากนะคะเนี่ยบังคับนี่อีกแล้วบังคับและโดนบังคับอีกแล้วนางลิซซี่ โดนบังคับเจ้าของกินข้าวอีกแล้ว กินนมไปมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย กระป๋องเดียวมาซื้ออยู่เนี่ย มาแวะส่งเจี๊ยบละกะ ซื้อนม ยายเจี๊ยบกะจักจังใด แม่ยายกุ๊กก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ซ้ำมื้อดีซื้อมื้อไข้คือว่าละผู้เฒ่า โอ้ งานวันเกิดพอลล่าสนุกมากๆ เลยพี่น้องเอ๋ย กะสมที่เจ้ศรีอันเตรียมตัวไปดีอยู่ค่ะ ข้าวกับปิ้งไก่แล้วก็หมากม่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำผู้ข้าแน่ค่ะ กินข้าวเป็นหมู่แน่ กันบ่มีหยังหลายล่ะ มานั่งตาจี้โจ้ยกันนี่แหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ละ กินข้าวไปนำ เว้ากันไปพร้อม อ่ะ เฮ้ย คอมเมนต์ก็ยังตอบบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ว่ากันนะคะ แม่ใหญ่ศรี แม่ใหญ่ศรีตีหลานเมื่อวาน กินข้าวก็ยากก็ได้แฮง ยายสอนอันผู้อันแต่งข้าวหมากให้เมื่อวานนี่ก็ใส่ปูนหลายพะโล้พะงาม กัดปากบัดนี้ แสบปาก มันไม่ได้มีความอร่อยอร่อยเลย <laughs> กันกินข้าวไปได้แบบว่าพี่น้อง กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้แต่ว่าบ่แซ่บ แทนที่อันเขากินข้าวเขาอยู่แบบ แซ่บแซ่บ ว่าบังคับเจ้าของกิน คืนนี้ก็กินข้าวบ่ายเกลือเบิดคืน กระเพาะก็ยังขึ้น แล้วพอลากับค่ำๆ ก็สิมาอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็คงยังสลบสลายตามๆ กัน มาอยู่เถียงนาไปแล้วพี่น้องก็เย็นโวยๆ อยู่ เมฆหลายแดด เมื่อคืนนี่ปู๊น ฝนสมาฝนกระดอกกระเดียที่บ้านพอละ ตกเป็นชั่วโมง แห้งพร้อมดีแต่ไฟบ่ดับ ดับแต่ช่วงค่ำๆ แต่บ้านเจ้ศรีผัดบ่มีฝนแฮง เพราะแผ่นดินลาย น้ำห้องเพาะเจาะแจ๊ะ บ้านพอละนี่ป๊าดน้ำห้วย ไหลตัดตาด เจ็บเบิดเส้นพี่น้องเว้ย <laughs> เต้นตั้งแต่ไปซะวะ เต้นอยู่ผู้เดียว บัดเดิกๆ มา เสร็จค่ะ กระเพาะขึ้น กินยาก็บ่ลด เจ็บปากเลย แดดเปรี้ยงๆ เลยนะ มื้อนี้ฮ้อนอ้าวเลยพี่น้องเอ้ย ฝนสิย้อนมาอีกคือว่าหั่นล่ะ ว่าสิไปอันหาอ้ายเพิ่นนี่ก็ทำตัวบ่ถูกเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่เคยอะ <laughs> ตื่นเต้นอยู่นะอยากอายเพิ่นรู้จังใด <laughs> ทำตัวบ่ถูกอ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาจักมื้อค่ำๆแล้วลงไปสู่ยิงเจ็บอาหารกันเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ปิ้งเดียวกับบักม่วงสุกจากต้นยังอยู่นะคะยังบ่เบิดอยู่บักม่วงปีนี้นั่นไผก็มาเอาไผก็มาเอาก็บ่หมดให้พี่ให้น้องมาเอาเขาเจ้าไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นบักม่วงกวนแต่ยังอยู่พี่น้องเอ้ยยังไม่หมดกล้าก็เริ่มงามแล้วข้าวก็เริ่มเขียวแต่ปุ๋ยยังบ่ทันได้พอกระสอบพี่น้องก็ยังบ่ทันได้ซื้ออยู่สอบละ1,000 กว่าบาทว่าปุ๋ยห้องพืชว่านข้าวปีนี้ก็บ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ยห้องพืชซ้ำบ่ทันมีแต่สิเอาน้ำมาอ้อยเอาผสมเคยเฮ็ดจังซั่นนะพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดนะคะปีนี้นะฝนดีแต่ว่าผลผลิตจักสิได้ส่ำใดอย่างกับบานที่คือว่าโอ้ยกินข้าวกะค้างดิฉันสิบ่ได้ข้าวน้ำเกลือบ่คะเสร็จและงานกะงานที่แบบว่าสังสรรค์ที่แบบอันนั้นกันกะคือสิหมดเลยแหละอย่าว่าเบิดน้อยผัดมีงานมาอีกแล้วยังมีงานบุญอยู่นะพี่น้องงานบุญบ้านหนองบัวอีกกินเพื่ออยู่นะคะไม่จะอยู่เพื่อกินกินพ่อไปให้กระเพาะขึ้นคันกินข้าวบ่แซ่บเลยมันยำเข้าไปมันก็เหนียวตุ้ยเลยข้าวเขาจะลอยคือจังว่าคืนเดียวก็สมคืนเดียวพี่น้องเอ้ยกากวากอยู่นี่เมื่อยน้ำดีมันบ่ได้สิอ้วนน้ำบัดน้ำเมืองเขาจักเทื่อ ถามว่าแซ่บบ่ บ่ค่ะ <laughs> บ่แซ่บบอกตรงๆเลย <laughs> มันกินไปจังซั่นละ บ่ฮู้สิกินหยัง มันเมื่อวานไปกินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย กินหยังกันหวานรวยๆลงคือว่า สิไปหาอ้ายเพิ่นกะ บ่ฮู้สิหยังบ่มีของฝากของต้อนให้พี่น้องเอ้ย ไปรับเพิ่นซื่อๆซะ เพราะเพิ่นเห็นหน้า ทำตัวบ่ถูกอยู่นะเว้าแล้วก็ได้ <laughs> ตื่นเต้น เจ๊มาลาไปรับตั้งแต่เช้ากับบ่าวแป๊บอยู่สวรรณเขต เฮ้ย พ่อค่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินเนาะ สิเอาหยังมาอ้วนคะ เมื่อยนำ กินมะม่วงต่อค่ะ กินซะแมวดอก อ่อนนั่งอำมาลาเขานั่งกินนั่งกินแซ่บ กล้าบุ้งก็บ่ได้เฝ้าหรอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ เพราะบางว่ากับผูกแล้ว ให้กับผูกมาแหละ คันปล่อยก็ปล่อยงัวเจ้าของลงมาก็ได้ไล่แต่งัวเจ้าของ เดี๋ยวนี้นะเขาเจ้าอัน ส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านแถวบ้านเจ้ศรีอะ งัวควายก็เขาเจ้าสิผูกไว้ขังไว้ ดีอย่างหนึ่งอยู่ แต่เก่านี่โอ้ย บ่มีผู้อันหว่าน มีแต่พวกเขาเจ้าดำเอา จำสิไล่งัวกินก้า เจ็บปากเด้อ แล้วจั่งติดตามไปบ้านอำมาลานำกันพี่น้องตอนค่ำๆ ไปหา FC ค่ะ พี่ชาย มาจากฝั่งไทยจ้ะ เพิ่นข้ามมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิลงไปสู่หญิงเจี๊ยบ เป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะไว้ก่อน ลุกขึ้นมากินข้าว รายงานตัวให้พี่ให้น้อง <laughs> เบิ่งนะคะ ว่ายังมีชีวิตอยู่ค่ะแต่เมื่อคืนนี้ยอมรับว่าม่วนสนุกเมามันกันเต็มที่พี่น้องนะ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนด้วยจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรีและก็ทีมงานทุกทุกมื้อเลยพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ติดตามคลิปหน้าจ้าบ้านอำมาลาพี่น้องถ้าจะมีโอกาสได้ถ่ายนะคะไปแล้วค่ะ